สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 380,000 กิโลเมตรนะครับ กับการจูนปิดโค้ดไฟโชว์ครับ เป็น check engine นะครับ แบบจุกจิกนะครับ ใน Nissan NP300 ครับ คันนี้มีปัญหาโค้ด P102B ครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้มีปัญหาติดตัวมานะครับ Nissan NP300 นะครับ นับว่าเป็นปัญหานะครับบุคลิกเฉพาะของเขาเลยนะครับ เป็นอาการเฉพาะตัวครับรุ่นนี้เวลาที่ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับจะเข้า safe mode แล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ เวลาที่เราบรรทุกหนักๆมีปัญหาแน่นอนครับ คันนี้ใช้งานมา 389,438 กิโลเมตรครับ มีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ และก็ไม่มีแรงครับ ไม่มีกำลัง เราเช็คโค้ดนะครับ ติดโค้ด P012B ครับ Turbocharger Supercharger Inlet Pressure Sensor ครับ เกี่ยวกับเซ็นเซอร์วัดแรงดันนะครับ แรงดันในที่นี้ก็คือแรงดันเทอร์โบนั่นเองครับ มีปัญหาครับ เพราะว่า เป็นระบบ safety นะครับที่ทำเข้ามาเพื่อเพิ่มระบบความปลอดภัยให้กับเครื่องยนต์ครับ แต่เมื่อผ่านการใช้งานนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ เกิดการเสื่อมสภาพครับทำให้เกิดการโชว์โค้ดนี้แล้วก็ขับไม่ได้เลยครับ อันตราย
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับนิสสันนาวาร่า NP 300นะครับมีปัญหาคือไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ เหมือนอาการกล่อง ECU นะครับล็อกนะครับเข้า safe mode นะครับ ตอนนี้นะครับรถยนต์มาถึงเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบกันว่ามีอาการอะไรผิดปกติบ้างนะครับ นอกจากไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ
ตอนนี้นะครับรถมาถึงเราแล้วนะครับ ระยะการใช้งานคันนี้นะครับ 389,438 กิโลเมตรครับ มีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการของรถกันครับ เร่งไม่ขึ้นเลยนะครับ อาการอืดครับ นี่ผมกดคันเร่งสุดแล้วนะครับ รอบขึ้นช้ามากเลยนะครับ พอเข้า safe mode รอบมาช้ามากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองเร่งเครื่องยนต์นะครับ คันเร่งหน่วงและคันหนักมากเลยนะครับ ไม่มีแรงเลย เรากดคันเร่งสุดแล้วครับ รอบเครื่องยนต์ถูกล็อกเอาไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,900 รอบต่อนาทีครับ แต่การที่กล่อง ECU ล็อกรอบเครื่องยนต์นะครับ ยังไม่สำคัญเท่ากับอาการ ล็อกนะครับ แล้วก็ save กำลังเครื่องยนต์ครับ ไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้จริงเลยครับ รถเปล่าวิ่งได้ครับ แต่ถ้ารถบรรทุกหนักอย่างคันนี้นะครับ รถเป็นรถคอกนะฮะ บรรทุกทีก็หลายตันอยู่นะครับ ไม่มีแรงครับ
ไม่มีแรงครับ เวลาใช้งานจริงมีปัญหามากเลยครับ ปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันครับว่าโค้ดปัญหาคืออะไร ครับจากโค้ด P012B เนี่ยนะครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์วัดแรงดันนะครับ ที่เข้าสู่เครื่องยนต์นะครับ แบบนี้นะครับเราจะไม่เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยมันจะกลับขึ้นมามีปัญหาซ้ำนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ เซ็นเซอร์เกิดการเสื่อมสภาพก็จะเกิดการขาด เกิดการเสียหายนะครับ จะต้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่
แต่จากประสบการณ์ของเรานะครับ เราจะไม่เปลี่ยนที่ตัวเซ็นเซอร์ครับ แต่เราจะทำการจูนปิดโค้ดนี้ครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากนะครับ ซึ่งจะกลับมาสร้างปัญหาให้เราอีกในอนาคตครับ เราจะจูนปิดโค้ดไปเลยครับ ด้วยโปรแกรมพิเศษของเรานะครับ ที่เราสามารถที่จะปิดนะครับการทำงานของระบบการเตือนนี้ครับ จะไม่ทำให้ ECU ปรับเข้า safe mode ครับ เครื่องยนต์สามารถทำงานได้โดยมีพื้นฐานของระบบ safety พื้นฐานปกติอยู่นะครับนอกจากการจูนปิดโค้ดนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาของเราแล้วนะครับ เรายังมีการจูนเพื่อเพิ่มสมรรถนะเข้าไปพร้อมกันเลยครับ เพื่อให้การใช้งานนะครับ มีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ และสามารถที่จะเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ให้สามารถที่จะตอบสนองงานได้ดีขึ้นครับ โดยเฉพาะเรื่องของแรงบิดนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันครับ หลังจากที่เราทำอัตราเร่งดีขึ้นมากเลยนะครับ ตัวรถเบาเลยนะครับ เจ้าของถูกใจมากเลยนะครับ ในการใช้งานครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของท่านเจ้าของรถกันครับ
โอเคเป็นไงบ้างครับพี่
โอเคครับผม
แรงกว่าเดิมไหมครับ
แรงปลายแรง
ครับผม
ติดตีนด้วย
ครับผม
หลังจากที่ไปลองนะครับก็ไม่มีไฟเครื่องยนต์โชว์แล้วนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ดีครับ ออกตัวเร่งแซงนะครับกำลังเครื่องยนต์กลับมาแล้วครับ ดีกว่าตอนใหม่ๆ ดีกว่าตอนรถเดิมๆซะอีกนะครับ กับการแก้ปัญหาของเราครับสำหรับเคสนี้ครับ โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์โทรเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ